สวัสดีค่ะน้องทุกคนพบกับพี่ยูริแล้วนะคะ วันนี้ค่ะพี่ยูริเอ่มมาสมัครงานตรงนี้ สมัครงานค่ะน้องครับ verb ง่ายๆภาษาอังกฤษเรียกว่า apply A P P L Y apply for คือสมัครงานค่ะตำแหน่งอะไรใช่ไหมคะ วันนี้พี่ได้มาสมัครงานในตำแหน่งเป็นแม่บ้าน <laughs> หมอที่เรียนมานะคะเนี่ยสมัครแม่บ้านแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีการแบบว่าปรับใช้ใช่ไหมอะไรจากเทคนิคนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะทำตัวให้ดูเด่นเอาไว้พี่ก็เลยว่า apply to นำผมมาทำเป็นโบเลยค่ะน้องคะ apply for การสมัครใช่ไหม apply to การปรับใช้ adapt นั่นเองค่ะ และตอนนี้ค่ะพี่เลยคิดว่าโบโบเนี่ยไม่พอแล้วค่ะน้องเป็นแม่บ้านต้องสวยๆเลยต้องมีใช้เครื่องสำอางค่ะน้องคะการทาเครื่องสำอางลงมือก็ใช้ apply เหมือนค่ะ apply on the skin ถูกไหมคะแต่ไม่มีใครเขาบ้าทาลิปที่ตรงนี้ <laughs> เขาต้องทาที่ปากนะคะ apply on your lip ถ้าเขียนอย่างนี้ที่จะมองเห็นนะคะ อืมเป็นไงคะน้อง <laughs> น้องถามพี่ไม่เกี่ยวอิชาหรือเปล่า อืม โอเค
อะไร อะไรหนูมี
เอาละค่ะ พี่รู้สึกพี่กำลังกินบ๊วยอยู่ โอเคค่ะ apply for คือสมัคร apply to คือการอะไรนะคะ ปรับใช้ apply on ใช้กับอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคือการนำไปใช้ เช่นพวกเอาเครื่องสำอางไปใช้นั่นเองค่ะ ใช้ครีมนะคะ โอเค แล้วเจอกันครั้งหน้านะคะ พี่ยูริไปก่อนนะ บ๊ายบาย